ค่ะ มีดวงเนาะ เหมือนน้องมาแล้ว น้องมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะใช่ไหม
มาแล้วไงมาแล้ว
ใช่ไหมแล้ว มาแล้วนะคะ เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กล้าเดิน
มาเดินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้ว
ไป
อ๋อ ทุกคนต้องอยู่ในความสงบ
คนมาเยอะจริงๆวันนี้
ทุกคนต้องอยู่ในความ
ขอถ่ายรูปไม่ได้ไหม
เออถ่ายรูปเรา
แต่ว่าน้องไม่ให้ส่งเสียงดัง
ตัวเล็กมากเอาเรายิ้มให้แจมอยากถ่ายรูป ครับด้วยแจมไปถ่ายรูปก่อน เอ้ย โอ้ยไปไกลอ่ะแจมอ่ะโอ้ย โอ้ย
เห็นใครอ่ะแจมอย่าบังดิ เออมาตรงเนี้ยมาตรงนี้ เออ บังปะวะ นอนเลยนอนเลย นอนนิ่งมาก
เหมือนจะลุกยาก
หล่อมาก
เราเสียงดังมากไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มีนิทรรศการ
ได้
อ๋อ
ไม่เสียงดัง
อะไรประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ได้
โอเค
โอ้มาเยอะนี่วันนี้
ก็คิดถึงเนาะ
อะไร
แจม
ทุกวันช่วงนี้ทุกวัน
หล่อมาก ตัวนิดเดียว
เราแม่ ผมจะน็อกแล้วตอนนี้ ไม่ช่วงนี้โปรโมทไอซีรีส์อยู่ ตลอดเลย อะไรนะครับ ไม่ซีรีส์ใหม่ผมเนี่ย ฆาตกรรมจำไม่ได้อะ แม่เลื่อนอีกแล้วเหรอ แม่เลื่อนตัวบ่อยมากเลย อินสตาแกรมไม่โพสต์อ๋อรูปล่าสุดเหรอครับ เดี๋ยว จำไม่ได้จริงๆเหรอ มันคือรูปแฟนมีตครั้งก่อน แต่ผมอ่ะเพิ่งลง เฉย ไม่เมื่อคืนเนี่ยผมเข้าไปอ่านในทวิตอยู่ แล้วก็มโนกันไปเรื่อย ช่วงนึง ทีแรกผมว่าจะบอกเหมือนกันแหละแต่ก็เอ๊ะไม่บอกดีกว่า
ตกลงจะมีเปล่า
ไม่ใช่จะมีแฟนมีตเหรอคะ
ยังไม่รู้ อะไรนะครับ
ต้องมีไหมคะ
ฮะ
ต้องมีไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีเลย ตอนนี้มีซีรีส์อย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่มีอย่างอื่นเลย
รอดูอยู่แล้ว
แล้วเหมันล่ะคะ
เฮมันเหรอครับ
ค่ะ
รอดูแม่ ผมก็อยากถามเหมือนแม่แหละ
ก็อยากดูน่ะ
เหมือนกันเดี๋ยวรอมันมีคิว on air ของแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
ใกล้แล้วใช่ไหมคะใกล้แล้วใช่ไหมคะ
น้องแจมเป็นตัวแทนแถมให้แม่แม่หน่อยนะ
อะไรนะครับ
น้องแจมเป็นตัวแทนถามให้แม่แม่หน่อยว่าเหมันเมื่อไหร่จะออน
อ๋อ ไม่ต้องเข้าใจว่ามันมีคิวของเรื่องอื่นๆเขารออยู่เรื่อยๆคือเราก็ต่อแถวกับเขา เราก็ต่อเราไปแทรกคิวเขาไม่ได้
แต่เรา2 ปีแล้วนะ
แต่ก็ใกล้แล้วใช่ไหมคะ
มาจากชุมพร ครับผมหรอมาจากชุมพรเลยเหรอพักใหญ่ ฮะ
โรงเรียนใหญ่
ผมต้องรู้เหรอ
ใช่
ก็นึกว่ามาจากอะไรไกลขนาดไหน
โรงเรียนใหญ่
อะไรนะครับ อ๋อกันหมดบอกบ้าง อยากมี อยากมี ส่วนร่วมเขาบ้าง
ไม่กลัวจำไม่ได้ไง
จำไม่ได้ตอนนี้จำไม่ได้
ขอค่ารถไงเขาขอค่ารถ
เฮ้ยกี่วันเองนะครับตอนนี้วันที่10วันนี้วันที่5ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เสาร์ห้านี่
ใช่วันนี้เสาร์ห้าค่ะ
เสาร์ห้าคือดีไหม
ดีค่ะ
ต้องทำอะไรบ้าง
ไม่มู
ไปมาแล้ว
ศาลหลักเมืองค่ะ
ไม่เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวต้องพากันดั้มไปตรวจ
ไปตรวจ
ใช่
ไปตรวจเสาห้าพากันดั้มไปตรวจ
สุขภาพฝนตกเดี๋ยวเป็นหวัด
อ๋อ
ให้กันดั้มฉีดวัคซีนด้วย
ไม่ผมเดี๋ยวขอแจ้งกันวันนี้อาจจะได้อยู่แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าผมต้องพาน้องไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพ
กันดั้ม
ครับ
แล้วบ้านเสร็จยังคะ
บ้านเหรอครับ
ค่ะ
บ้านยังโอ้โหแม่เพิ่งถามผมไป2 วันนี้แล้วเอง
ก็อยากให้เสร็จเร็วๆไงจะได้
จำได้จำได้
ผมยังจำได้อยู่ว่า
ทำความสะอาด
จำได้
แม่เพิ่งถามเองว่าบ้านเสร็จหรือยังโอ้ยังไม่เสร็จ
ก็จะได้เสร็จไง
2 วันปุ๊บเสร็จแล้ว
เสร็จเลยสองวัน
จำได้ด้วย
ยังไม่เสร็จ
ยังเหรอคะ
ในนั้นน่ะหน้านิ่งแล้วแจมมาหน้าอะไร
โอ้โห
น่ารัก
อ่ะตอบ
แล้วมันตอบดีๆมันก็ดีอ่ะ
ตอบหน้าอะไรล่ะ
น่าอะไร น่าอะไร
น่ารักไงคะ
อย่างนี้แหละ
น่าอะไร
ไม่กล้าเคลมตัวเองไง
หน้าเด็กไงหน้าเด็ก
หน้าเดิมๆไม่เดี๋ยวไปตัดผมแล้วเดี๋ยวไปตัดผม
ไม่ตัดอีกเหรอ
ยาวแล้ว
เอาอันนี้ยาวแล้วเหรอ
ไม่ผมยาว
ไม่เสร็จเหรอคะ
อะไรนะครับ
ฆาตกรรมยังถ่ายไม่เสร็จเหรอ
ยัง
อ๋อยัง
ไม่เสร็จ
อ๋อ
อะไรนะครับ รอตอนบวชทีเดียวเนี่ย
มีประมาณกี่ตอนคะลูกมีประมาณกี่ตอน
รอตอนบวช
แล้วได้ไปงานได้ไหมคะ
ฮะ ไม่บอกจะแอบไป
จะไปลำหน้านาคไปลำหน้านาค
บวช จะแอบไปบวช ฮะ
ไปลำหน้านาค
ไม่จะแอบไปบวชวัดป่า
วัดป่านาคำน้อยเหรอคะ
ไม่น่าครับ
ไปไหม
วัดหลวงตา
อินถวาย
โอ้ยนานกว่าหลวงตาอินเราต้องแบบบวชเป็นนาคก่อนแล้วต้องมาเป็นนาคเสร็จอีกตั้งหลายเดือนครับยากยาก
ค่ะ แต่งูเยอะเนาะ
งูไม่เท่าไหร่ผมไม่ได้กลัวงู กลัวผีมากกว่า นี่ไปเดินดูของกันหรือยังครับนี่แถวนี้
ดูแล้วค่ะ
ของที่สวยเต็มเลย อ๋อแล้วนี่มีใครจัดน้องหน้านิ่งไปยัง
ยังเลยยัง
มียัง จัดไปแล้วเหรอ
อ๋อถ่ายแล้วถ่าย
สีไหน
สีเขียว
มีแล้วผมมีแล้ว มีแล้วผมมีแล้ว
ข้างในเป็นยังไงบ้าง
ข้างในหมายถึงนิทรรศการใช่ไหมอ๋อในนิทรรศการเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะเป็น เขาจะมีโซนนี้ให้ติดความรู้สึกเป็นสติ๊กเกอร์แทนความรู้สึก ใครอยากเข้าไปชมนิทรรศการก็ไปชมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 ใช่ครับที่อยากให้มานะผมว่าดีมากเลยแล้วก็เขาจะมีโซนให้แบบอยู่กับตัวเองนั่งฟังเพลงวาดรูป หน้านิ่งของตัวเองอย่างเงี้ย
จะมาอีกไหมอ่ะ
ระบายสีเหรอคะ
ฮะ
จะมาอีกไหม
มาอีกไหมคะ
ผมเหรอครับ
จ้า
ให้ผมนอนเถอะ ตอนเนี้ย ให้ผมพักผ่อนเถอะ
แจมติดสติกเกอร์สีอะไร
เพราะช่วงนี้ออกกำลังกายด้วยไงมันก็ทั้งโปรโมทซีรีส์ทั้งออกกำลังกาย
แจม แจมติดสติกเกอร์สีอะไร
อะไรครับ จริงๆตอนนี้ก็ทองนะแต่ว่าไม่โชว์
เออหน่อยเดี๋ยวจ้า
แค่ไม่โชว์ครับ จริงตอนนี้ผมก็ทอง
พี่คุย
ถ้าผมลดลงกว่านี้อีกนะหน้าอยู่อย่างเงี้ย
แค่นี้ก็ตัวเล็ก
ไม่คือตอนนี้ผมต้องบอกเทรนเนอร์บอกโปรแกรมทำโปรแกรมที่แบบ ให้มันสามารถอยู่กับหุ่นนี้ได้นานๆไม่ใช่แบบว่าพอลดลงไปแล้ว แล้วก็แบบ อยู่กับมันไม่ได้อ่ะ
ทองกี่บาทแล้วแจม
ฮะ
ทองกี่บาทแล้วล่างทอง
ทองกี่บาทแล้ว
สลึงหนึ่ง
ตอนนี้มันบาทละ50,000แล้วป่ะ
น้องแจม
เนี่ยไม่มีคนเลย
แล้วจะได้โชว์ละตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลย
แจมแล้วแจมติดสติ๊กเกอร์สีอะไร
อะไรนะครับ
ติดสติ๊กเกอร์สีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองคืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย ไร้ความรู้สึก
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 เลยเหรอ เราติดสีเขียว
แต่ผมแอบไปติดสีแดงมาแล้วผม
เราติดสีเขียว
ลองไปหาดูว่าผมติดตรงไหน
โอ้โห กระดาษเจอ
จะต้องไปตามหาแล้ว
โอ้พี่ฟิล์มติดตรงไหนผมยังไม่รู้เลยไอ้ติ๊กเกอร์อะ
จมูก
อ๋อไอ้นั่นมันรูปหรือเปล่าแม่รูปที่ว่าเห็นมีแฟนคลับเดินออกมาบอก ใช่ติดอันนั้นของผมตรงนกผมแอบไปติดอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวลองไปหาดู
ทองหลังคะ
อะไรนะครับ
ปิดทองหลังคะ
ติดทองเหรอคะอย่าเราระวังนะไปติดติ๊กเกอร์น้องแล้วแบบโอ้ อ่ะ
นึกว่าพระ
อุ้ยคนเยอะนะเมื่อเช้าผมมาแต่งหน้ายังไม่เยอะ
น้องแจมเล่าเรื่องมิจฉาชีพหน่อยค่ะ เรื่องมิจฉาชีพนะคะ
อ๋อเออมีใครโดนหลอกอีกอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วไม่มี
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ไม่มี
เรื่องบริจาคอะ
ไม่มีแล้วไม่เจอ
ฮะเข้าไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ไม่มีเงินของแล้ว
ใช่ใช่ ครับ ฮะ เอาเดี๋ยว อ่า แม่เขาเลื่อนตั๋วแล้ว อ๋อ
นักเรียนยกมือแล้วค่ะ นักเรียนยกมือถาม
อะไรนะครับ แจมไปทั่ว
ค่ะจะมีอีกไหมคะ
แจมไปทั่ว อ๋อเราไม่ได้ลงมาสักพักแล้วอย่างนี้
นานแล้ว รอติดตาม
เขาทวง รอครับรอ
มีอยู่ใช่ไหมคะ
อีกแป๊บนึงแป๊บนึง
มีอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ไม่มี ไม่ช่วง มันถ่ายละครด้วยไงครับช่วงนี้แล้วก็มันคิวบางครั้งแบบคิวคือคิวแขกรับเชิญคิวอะไรอย่างนี้ด้วยไง ไม่ได้ดิเราบอกแล้วว่าเราจะเอาแขกรับเชิญมา โอ้เยอะครับเยอะเป็น สิบเลยเป็น10 20รายการเลย
เอาแฟนคลับไปเป็น
ไม่ต้องแจมบอกไม่ต้อง
โอ้ถ้าเอาแฟนคลับนี่เป็น
จับฉลากเลย
ความวุ่นวายเกิดก็บอก
ผมไม่รู้ว่าเขาจะ on air ตอนไหน ไอ้ที่จะถ่ายไป
เอาเรนเจอร์ไปเป็นกลุ่มหน่อยค่ะแจมไปทั่วเรนเจอร์ไป
อะไรนะครับ ไปกันหมดเนี่ยนะ
ใช่
ไปไหน
ไปทั่วไปทั่วไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปทั่วไงคะ
จะไปไหนกันได้
เอาไปทั่ว
แกไปไหนก็ไปนั่นแหละ
จริงๆฮะ
ฆาตกรรมจะมีเพลงไหม
เพลงเหรอครับ เพลงต้องรอดูในรายละเอียดที่ออกมาได้ครับคือผมเป็นนักแสดงจะไม่ได้ยุ่งใช่ไม่ได้ยุ่ง จะต้องจะเล่นอย่างเดียว อะไรนะครับ
คือตั๋วจริงๆอะเสาร์หน้า ตั๋วจริงอะเสาร์หน้า
เกงหล่อ แจมตัวเล็กมาก
12เสาร์หน้า12เสาร์หน้า12
เดี๋ยวต้องรอ confirm ยังบอกไม่ได้แต่ว่า19แล้วจะมีครับเดี๋ยว รอดูใน official เดี๋ยวจะประกาศ
19มีอะไรคะ
เดี๋ยวจะประกาศ
มีอะไร
อะไรครับ
19มีอะไรคะ
มีงานครับ
โอเค
แต่ว่า รายละเอียดผมไม่รู้รายละเอียดผมไม่รู้
มีอีเวนต์เหรอคะ
ใช่เป็นงานที่ต้องเจอกันนี่แหละ
อ๋อ รอค่ะอยากให้มีเลยค่ะ
อีเวนต์นะ อีเวนต์
อีเวนต์ใช่ไหมคะ19นี้ใช่ไหมคะ ดีใจดีใจค่ะดีใจ
เดี๋ยวต้องพานกไปหาหมอก่อน อ๋ออยากให้มีอีเวนต์ ผมก็อยากมี แต่ว่าแบบ ต้องแฟนคลับ ซื้อบัตรไปดู จัดกันนี่แหละจัดกัน50 คนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว19น้องจะมีงาน
เดี๋ยวรอดูผมก็ไม่รู้ว่าแบบกระแสซีรีส์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวรอดู
ปังๆเลยค่ะ
ดีมันคือต้องดีมากเลยนะ
ก็ดีที่สุด
มากมากเลยนะ
ก็ดีที่สุดแล้วมันดีอยู่แล้ว
อุ้ยที่จีนเหรอ ไม่อยากไป ไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ย ครับแม่ เขาเหรอ แม่ไม่รู้จักผมไหม เอาเหรอ อ๋อเข้า30 คนงานน่าไปใช่ไหมครับ เพิ่งมา นี่เหรอครับ เรื่องอะไรครับ อ๋อโอเค ยังอยู่ เวลาไปแจมไปทั่ว แต่ชอบแบบว่าแม่ดูอยู่นะ อะไร หาไม่เจอ ไหนจะกลับแล้วเหรอครับนี่เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวต้องขอตัวแล้วนะครับเดี๋ยวพากันดั้มไปโรงพยาบาลต่อ เอาไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ได้ยินอยู่
ไปตรวจโรคไปตรวจ
สุขภาพ แจม
ไม่ครับอยู่บ้าน
แจม แจม
เดี๋ยวไล่จากฝั่งนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวไล่จากฝั่งนี้ไป เพราะว่า ช่วงนี้นะ เดี๋ยวช่วงนี้แบบของงดของแบบ ขนมไปก่อน เพราะว่ากินไม่ได้
เก่งจริงๆ
ถ่ายแล้วนะคะ น้องถ่ายตอนมาตอนแรก
ให้รายการน้อง
อ๋อถ่ายแล้วค่ะ ถ่ายตอนที่น้องมา ตอนน้องเดินมาครั้งแรกได้ถ่ายรูปแล้ว
ให้เด็กก่อนให้เด็กก่อน พอเว้นให้น้องนะ สองนิ้วเนี่ยน้อง ได้ ได้ ให้พัก ขอบคุณครับ เม็ดมะม่วง แหวนไม่ได้แล้ว อยากพักกันไหม
ต้องกระตุกเข้ามานะครับกระตุกเข้ามานะครับขอบคุณมากนะ
อ๋อโอเค นั่นไง ไม่มีมาสักคน เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นนะค่อยเดินไป
อันนี้พี่เขาไม่ได้
ชอบหาอะไรยากๆไว้ทำ
อันนี้พี่เขาพูดไม่ได้วันนี้วันเกิดพี่เขา
อ๋อ Happy Birthday นะครับผมต้องทำไงได้ยินแต่ว่าไม่
เดี๋ยวแปล
ได้ยินด้วย
เดี๋ยวแปลให้ค่ะ
Happy Birthday
จะค่อยหน่อย
สวยไหม
ส่งซิกหนูนะ สะกิดหนูนะ
ร้อง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เรามาถึงเรากันนะ
เฮ้ยเล็ก
น้องขนมปังกันนะ
ขนมปัง
ขนมปังมาใหม่ค่ะ
เอาทำไม
เรียว
นี่ใส่น้อง
จมูกแหลมเจี้ยเลย
ล็อกไว้ล็อกไว้
เอาน้อง ตรงนี้เลยเนี่ย เอาก่อนตังก่อน ให้ฟังก่อน
รู้แต่ว่าเงินที่แบบแก่จาก เป็นเยอะมาก ย่าไปสิต้นพระป่าด้วย
ไม่ย้อนกลับมานะครับ
โอ้ดอกไม้จริงเหรอ ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ไปใส่ใจกันไว้ เดี๋ยวนะอันนี้ก็ไปปลูกเหรอครับ
มันสดหรือมันยังไง
ลิขสิทธิ์นะจ่ายเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
ใจเองนะ น้องแจมบอกใจเองว่าไม่เกี่ยว50-50ไหมลูก
จ่ายลิขสิทธิ์เองนะไม่เกี่ยวนะ
แจม50-50ไหมลูก หนูเป็นคนรับไปอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ โอ้ยไม่รู้ นี่อะไรอ่ะ
แจมครับข้างในหน้านิ่งแล้วเราอ่ะหน้าอะไร
นะรอ
<laughs> ไม่กล้าตอบ
พี่แดน
แจ
นะครับ
ม
พี่แดนสวัสดีค่ะพี่แดน
สวัสดีครับ
แจมแม่จะกลับแล้วอวยพรให้แม่หน่อยจะได้กลับมาหาแจมได้อีก
เดินทางปลอดภัยนะครับแม่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวขอใจหน่อย
โอ๊ยไม่เห็น ไม่เห็นพี่แจมขอโทษนะคะแอดขอโทษนะคะขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะ
แจมเอาตรงอ่างเอาขอมือแล้วแม่ขออะไรดีขออันนี้ขออันนี้ขออันนี้
ทีนี้จะถอยให้แล้วค่ะ
แม่ดันมาอายุไม่ใช่น้อยๆแล้ว
โอ้ยน้องนี่ขาแข้งหักเลยเนี่ย
แป๊บนะครับเดี๋ยวเดินไปนะครับ
เดี๋ยวออกไปเราเดิน
ไปเลย
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ กันเองกันเองไม่เป็นไรค่ะกันเอง
นี่ฮะ
สงสารคนไลฟ์
ครับ เห็นแล้ว เดี๋ยวอีก็หลอก สวยสวยเหรอต้องบอกว่าสวยเหรอ สวยสวยสวย ยังครับยังครับ เยี่ยมมาก อ๋อบลูทูธ ปกติไม่มีมีแต่มุดเลย
อย่าขยับเข้ามานะครับ
ครับ
แม่ใส่ อามาแจมขึ้นหอดหลายเด้
ตรวจ
อว่าไม่เห็น
โรคประจำปีเฉยครับเพราะช่วงหน้าฝนนกจะเป็นหวัดบ่อย
มาแม่ออกมาแล้ว
ใส่ตรงไหนล่ะนิ้วไม่มีให้ใส่เลยแม่ใส่นิ้วโป้งแล้วกันนะ ใส่นิ้วโป้งนะ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ไปไหนกันไม่ได้ตอนนี้
มันเป็นเคส เดี๋ยวมันเมื่อยนะมันเป็นเคสอ่ะ
โอ้ยลื่นหล่น อะไรนะโพเพื่อนเหรอ เออว่ะเนาะลืมเป็นต้นผ้า
พี่น้ำอ่ะ
ไม่ขยับเข้ามานะครับยัง
ไม่ได้ขยับแล้วบัดแดกไม่ได้ขยับแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้
โอ้ดีอ่ะ โอเคโอเค ได้
ตอนนี้คือหมวดโดนล้อมไปหมดแล้วนะคะ หมดโดนล้อมแล้วนะคะ
เราได้ครับ ไม่รู้จัก ขอบคุณครับ
ฝากดูแลรัชตะ
ได้ครับ
รัชตะคือดวงใจของเรนเจอร์นะ
แจมเอาลูกเต๋าไปหน่อยลูกเต๋า
ครับแม่อะไรอ่ะ
ลูกเต๋าลูกเต๋า
โอ้โห
มาโยนดูหน่อยเลขอะไร
เข้ามานะครับ ไม่ตีวงเข้ามานะครับ
ไปตามยาวแบบนี้
อย่าตีปิดทางผมนะตรงนี้เดี๋ยวผมต้องเดินไปนู่น
อันนี้ ไม่หดเข้ามานะครับอย่างนั้นจะไปทางนู้นเลยนะครับ รบกวนตรงนี้ขอตรงไปเลยนะครับไม่
ตรงเลยค่ะตรงเลยค่ะ
อย่าบังหน้าร้านนะ
ตรงเลยค่ะ
เข้ามานะครับ
ได้ถ่ายรูปสักอัน
โทษนะคะ
อะไร
พี่ก็วิ่งงานมานี่
อร่อยเจ้านี้อร่อย
ไม่เบียดเข้ามานะคะตรงตรงไปนะคะ
จำไม่ได้เลยตอนนี้จำไง โอ้โห เหมือน เหมือนเมื่อกี้ไง
กระเถิบเลยครับ ไม่กระเถิบเข้ามานะครับขอตรงไปนี้นะครับ
ไม่เดินเข้ามานะคะตรงไปตรงไปนะคะ
ฮะ
ขอจับมือหน่อย
โกรธหรือเปล่า
ยังไม่ได้จับมือเลยขอจับมือหน่อยนะคะ
แจมแจมแจม
ครับ
แจมคนในไลฟ์ bye bye คนในไลฟ์หน่อย
โอเคบ๊ายบาย
bye bye
ของฝากจากสิงคโปร์
อ๋อไม่ใช่นี้เหรอ
ไม่ใช่ซื้อจากสิงคโปร์
ที่พี่ชูอยู่ข้างบนน่ะ ขอบคุณครับ
ของไปนะ
อ๋อโอเคโอเค
ขอต่อไปหน่อยค่ะ
เอาไปแล้ว
ขอต่อใจหน่อยค่ะ
แจมชนมือที
นี่ครับ ครับ
แจม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้ต่อใจเก่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แจม bye
สวัสดีครับแม่
bye แจม
โทษนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
แจม bye bye นะ
สวัสดีครับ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 
แจม bye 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 bye
ไปละไปละไป
ต้องไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ อันนี้ น้องไปแล้วนะคะ อันนี้น้องมาแป๊บเดียวหล่อมาก ค่ะ อันนี้ต้องลงไลน์แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันที่19น้องจะมีงานนะคะ มีอีเวนต์ ใช่ คนดูเป็นพัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่งานหน้านะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่บรรยากาศรอบๆงาน โอเคลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่19งานอะไร ยังไม่ทราบค่ะ วันที่19น้องบอกว่าจะมีอีเวนต์แต่ยังไม่รู้ว่างานอะไร เดี๋ยวรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ค่ะ